เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาเถรคติโรใน ไลฟ์สดนะ การสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้ก็ได้เห็นภาพเลยนะ ก็มีมาเพิ่มเติมคือหนึ่งก็เหมย สมนึกอินรงค์วารุณาวารุณีหอไทยสงฆ์นะ ก็มาเพิ่มเติมสองท่าน ก็ตามภาพเลยนะนู่น กำลังมัดกำลังผูกกันอยู่ไกลๆนู่น นู่น ก็ตรงนู้น หนึ่งท่านนะ ก็ ทั้งส่งทั้งมัด หลายอย่างหลายประการเลยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ อันนี้พรณรงค์บุษบงกำลังจะทำ ที่รับท้องคานอยู่บริเวณนี้นะ อันนี้ก็เห็นได้เห็นภาพบริเวณนี้นะ ก็มีช่างวุฒิพรณรงค์ ประดิษฐ์เอี่ยมป้อนะเห็นว่าติ๊กนะ หนึ่ง สมนึกสมศรีสุข แล้วก็ผาหนู สุรศักดิ์เติมงามนะอยู่ด้านบนนี้นะ นี่กำลังจะต่อมาต่อมาบริเวณนี้แล้วนะกำลังจะต่อมาต่อมาแล้ว ก็เลยว่าไล่มาไล่มานะ เพื่อที่เราจะได้วางแบบวางคานอยู่บริเวณนี้ ก็ตามแบบนี้เลยนะ ซึ่งพื้นตรงนี้เราจะเท เราจะวางแผ่นพื้นวันพุธ ก็น่าจะราววันพฤหัสนะ เราถึงจะ สามารถเทได้ เราวางแผ่นพื้นวันพุธวันพฤหัสเราก็ น่าจะผูกลวดมัดเหล็กนะน่าจะวัน ศุกร์นั่นแหละนะ พฤหัสศุกร์ประมาณนี้นะน่าจะได้เท ยี่สิบสามนี้แผ่น แผ่นพื้นเข้ามาก็น่าจะวันอังคาร วางแผ่นพื้นวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ในวันพุธ เราน่าจะ ผูกเหล็กมัดเหล็ก วางแบบนะข้างนะ ส่วนวัน พฤหัสก็น่าจะได้เทหรืออย่าง อย่างช้าก็น่าจะวันศุกร์นะ พื้นแผ่นพื้นบริเวณนี้นะ ข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา อันนี้ตามภาพเลยนะ ตามภาพเลยตอนนี้บัวรอบๆพระธาตุจอมผาสวยมากนะ ก็ให้ทุกท่านได้มาชมได้นะ อะไรในช่วงบรรยากาศเย็นๆบริเวณมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยทีเดียวเลย อันนี้ตามภาพเลยทุกคนถวายแรงถวายงานกันจริงๆ ก็มี คำพูทิธาคำสมสารไว้กวิชาคร ช่อนสังวานเมาไทยสงฆ์นะ ก็เป็นคู่คู่สกุลการบุษบง ศรีไพรบุญไทยสงฆ์นะ พ่อประเสริฐแม่หนูแดงโก้กระโทกพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองนอบน้อม สิริมาจันทเขตนะ หลายๆคนหลายๆท่านมาถวายแรงถวายงานกันเต็มที่เลยนะ และพวกแบกยูคาก็ ดวงฤทัยขิงสันเทีย ปราณีไม้เกี่ยวกลาง สำรวยมามาเริง สุทธเมธมิตรสันเทีย แล้วก็หลายๆคนนะศรีรักม่วงน้อยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ที่พูดไปแล้วนั่นที่ขาดอยู่ที่มาเพิ่มก็คือ หนึ่งกับเหมยนี่แหละมาเพิ่มนะนะ ด้านนู้นด้านล่างนู้นกำลังทำความสะอาดบ่อนู้นก็คือโคสิตา แล้วก็ยังมีหลายๆคนถวายแรงถวายงานในจุดต่างๆช่วยกันเป็นเรี่ยวเป็นแรงอย่างดีทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย ช่วยกันนะ ทุกๆจุดนะได้ช่วยกัน เพื่อความสำเร็จเพื่อความดีงามมีธวัชชัยอิ่มจันทร์อยู่บริเวณนี้ ทำมาแต่เช้ากันแล้วล่ะ อย่างสีแรกก็บอกว่าจะนอนวัดสุรศักดิ์เติมงามผาหนูก็นอนวัดนะ ก็คงมีนอนวัดกันหลายคนทีเดียวในวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็คงเห็นรูปเห็นร่างกันขึ้นเยอะทีเดียว สำหรับมหาวิหารพุทธปรินิพพาน คงได้เห็นรูปเห็นร่างกันเยอะแล้วก็คงได้เห็น ว่าความสำเร็จ จะไปต่อไปต่อได้อย่างไรกันบ้าง พระอาจารย์ก็แนะนำให้มาทำบริเวณนี้ก่อน เราจะได้วางคานแล้วก็เทไล่จากบริเวณนี้ไป เราจะเทพื้นนี้เสร็จ เราก็จะไล่เทคานเหล่านั้นไปเลย ก็คิดว่า น่าจะเหมาะควร <laughs> แล้วก็ดีงามทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ อันนี้ก็ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นกัน กับสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลาย นี่คืองานและก็การถวายแรงถวายงานตามภาพเลยยังมีอ้อมฤทัยเลิศเจนทึกมีนิวนะ มาถวายแรงถวายงานกัน ด้านโน้นใครบังออนสุขประเสริฐ แล้วก็ใครอยู่ด้านโน้นด้านโน้นนะ ก็มีน่าจะเป็นพรทิพย์เหล็กดีคนหนึ่งนะ ใครต่อใครบ้างลูกศิษย์ลูกหาก็มาถวายแรงถวายงานกัน ก็ทำกันเป็นเกือบทุกคนแล้วนะ เป็นมากบ้างน้อยบ้างก็ ช่วยกันทำ ช่วยกันทำให้สำเร็จประโยชน์ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกันนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ได้ถวายเรี่ยวถวายแรงกันและถวายงานกัน จนสำเร็จประโยชน์ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกันนะ ด้านโน้นเขาก็มีการดึงอะไรต่อมีอะไรขึ้นดึง ไม้ขึ้นบ้างไม้สั้นไม้ยาวตะปงตะโป เยอะทีเดียวญาติโยมทั้งหลายแล้วมันเป็นที่สูงสูง เป็นที่สูงสูงแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันเมื่อขึ้นมาบทนี้นะ แต่ลูกศิษย์พระมหาธินาถเขาก็ระมัดระวังกันอยู่ แล้วก็ตั้งใจกันทำอยู่อย่างดีทีเดียวนะ นี่คืออัปเดตบุญกุศลแล้วก็ช่วงค่ำๆ ก็ดูว่าเขาจะมีต่อถึงดึกดื่นแค่ไหนก็ต้องลองดูกันต่อไป เอาขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ถวายแรงถวายงานสรรสร้างคุณงามความดีด้วยกัน และทำสิ่งที่ดีงามด้วยกัน แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลนอกจากนั้นคุณโยมบุญวัฒน์คุณโยมชมาวี นะคุณโยมบุญวัฒน์คุณโยมชมาวีก็ยังมาดูแลเรื่องบันไดแก้วมณี คุณโยมบุญวัฒน์ก็หลังลงยูริเทนคุณชมาวีก็ ปลีกตัวออกมาดูสระบัว เพื่อดูบัวให้สวยงาม ให้ทันเทศกาลสงกรานต์ภูผาสูงวันที่สิบสี่เมษายน สิบสี่เมษายนนี่เป็นสงน้ำพระธาตุจอมผา เราสงน้ำพระธาตุจอมผาเราไม่สาดน้ำกันนะ เราสงน้ำพระกันสงน้ำพระธาตุจอมผากันแต่นโยบายของรัฐเขาบอกไม่ให้สาดน้ำไม่ ไม่ให้วุ่นวายเรื่องพวกนั้นเกี่ยวกับโควิด เราก็จะสงน้ำพระธาตุจอมผากัน แล้วก็สงน้ำพระกัน พระก็คือพระพุทธรูปนั่นแหละไม่ใช่พระเจ้าพระสงฆ์อะไรหรอก นี่คืออัปเดตในช่วงเย็นๆในวันนี้ขอเจริญพร